สวัสดีครับ วันนี้สวนพรประสิทธิ์นะครับ จะพาลุงป้านาอา เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านมาดูนะครับ สวนเกษตรหลังบ้านนะครับปลูกไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ได้กิน พอได้กินนะครับ นี่ซื้อเบี้ยเข้ามาครับ นี่ หลังบ้านอยู่ตรงโน้นครับ นี่ ปลูก ไม่เยอะครับ เป็นที่เล็กๆนะครับทำให้ปลูกนะครับ ปีนี้นะครับปลูกกะหล่ำปลี อู้ เชื่อไหมว่าไม่ได้ฉีดยาเลยครับนี่ นะครับ ปีนี้ปลูกกะหล่ำสวยครับ นี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหม ปกติมันเป็นบางปีนะเพื่อนๆเนาะการปลูกพวกเนี้ยบางปีก็ไม่ได้กินนะผมบอกให้ กะหล่ำดอกก็สวย บางปีก็ไม่ได้กินนะแมลงกวน ครับอันนี้ปลูกอย่างละสิบต้นเองครับก็จะปลูกไว้กินเองครับแค่นี้เหลือกินครับ เหลือกิน โอ้กะหล่ำปี นะเพื่อน อืมพามาดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ามันไม่ได้ฉีดยาเนี่ยมันชอบปูดอย่างเงี้ยพริกไงเห็นไหมครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็พอได้กินนะครับพริก ตัวนี้ยิ่งดกเพื่อนๆ เออเห็นไหม สวนเกษตรหลังบ้านครับผมพอได้กินครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ